เราเน้นในเรื่องของการใช้นวัตกรรมทางการแพทย์ที่มีผลงานวิจัยแล้วเนี่ยเอามาใช้ในการต่อสู้และก็ป้องกันสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง โดยสิ่งที่เราต้องการคือต้องการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้มันดีขึ้น โดยหลักการที่จะดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราดูแลแบบบูรณาการ ในส่วนของร่างกายเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน นวัตกรรมที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ NK cell Dendritic cell วัคซีนเพื่อให้ผู้ป่วยมีทางเลือกในการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน รวมถึงในการดูแลเรื่องของสารอาหารโภชนาการของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนะนำการรับประทานอาหารที่ถูกต้อง หรือการให้สารอาหารทางหลอดเลือดเข้าไปเพื่อไปปรับสมดุลร่างกายให้ผู้ป่วยที่มีคุณภาพดีขึ้น อันที่2เนี่ยในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยสิ่งที่เราเน้นใน IMMUNE Medical เนี่ยเราเน้นอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆ ก็คือเรื่องของการนอนหลับ แล้วก็เรื่องของความเครียด 2 เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อไปเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วย ถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีความเครียดสูงๆและมีภาวะการนอนไม่หลับเนี่ยมันจะส่งทำให้ระบบภูมิคุ้มกันตกลง ดังนั้นการรักษาโดยรวมเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพตกลงได้ เราเน้นในการไม่ใช้ยานะครับ เราเน้นในการเรื่องการใช้สารอาหารที่ถูกต้อง การใช้ธรรมชาติบำบัด เป็นกลิ่นบำบัด เป็นคลื่นบำบัด เข้ามาให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณละ อันนี้ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์นะครับ แต่เราเน้นในเรื่องของพลังงานแล้วก็กำลังใจครับผู้ป่วย เราเน้นในว่าให้ผู้ป่วยมีกำลังใจที่ดีในการต่อสู้กับการรักษาและก็ต่อสู้กับโรคมะเร็งด้วย เราค้นพบเลยว่าการที่ผู้ป่วยเนี่ยเข้ามารักษาในเรื่องของมะเร็งเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่รักษาโรคเพียงอย่างเดียวนะครับ ต้องการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยในระหว่างการรักษา